สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่บีมค่ะ
พี่ชื่อพี่แบมค่ะ เอ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่บีม
วันนี้นะคะ พี่ๆทั้งสองคนก็จะมาพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัย แต่เอ๊ะท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนั้นมีกี่ท่าคะพี่แบม
ท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยจะมี เอ๊ะ ยังไม่บอกดีกว่าค่ะพี่บีม
ท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ จะมีกี่ท่า ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ท่าที่ 1 ท่าแห่งความสุข ทำให้เด็กมีสมาธิ ช่วยบริหารปอดให้แข็งแรง ขั้นตอนที่ 1 นั่งขัดสมาธิ หงายฝ่ามือขึ้นทั้งสองข้าง และวางไว้ที่หน้าตัก ค่อยๆหลับตาลงและสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อเตรียมสมาธิ ท่าที่ 2 ท่านกฮูก ช่วยบริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้า และบริหารกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรง เริ่มจากนั่งตัวตรง ทำปากจูตาโต คล้ายนกฮูก หันหน้าไปทางซ้ายและขวาสลับกัน 5 ครั้ง แล้วกลับมาหน้าตรง ท่าวัวมอมอ ช่วยบริหารหลัง แขน และคอให้แข็งแรง ขั้นตอนที่ 1 นั่งคุกเข่า ก้มลงให้อยู่ในท่าคลาน 2. วางมือทั้งสองข้างราบไปบนพื้น แขนเหยียดตรง 3. เงยศีรษะขึ้น แอ่นเอวให้มากที่สุด ค้างไว้ 5 วินาที ท่าแมวน้ำ บริหารกล้ามเนื้อแขน คอ และยืดหยุ่นกล้ามเนื้อส่วนหลัง เริ่มจากให้เด็กๆนอนคว่ำหน้าลงบนพื้น วางมือและแขนแนบข้างลำตัว หลังจากนั้นเงยหน้าขึ้น พร้อมสูดลมหายใจ เข้าออก เบาๆ 5 วินาที แล้วกลับมาสู่ท่านอนเช่นเดิม ท่าที่ 5 ท่าช้างไกวงวง ช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นของขาและหลัง ขั้นตอนที่ 1 ยืนตรง แยกเท้าทั้งสองข้าง ระดับเท่าช่วงไหล่ ขั้นตอนที่ 2 โน้มตัวลงไปแตะที่ปลายเท้า จากนั้นโยกลำตัวและแขนทั้งสองข้าง ซ้าย ขวา สลับกัน 5 ครั้ง เมื่อครบ 5 ครั้ง กลับมาอยู่ในท่ายืนตรง ท่าที่ 6 ท่าเครื่องบิน ช่วยในเรื่องการทรงตัว ขั้นตอนที่ 1 ยืนตรง กางแขนออกทั้งสองข้าง และวาดขาไปข้างหลัง ขั้นตอนที่ 2 โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย บินร่อนไปมาซ้ายขวา 5 ครั้ง แล้วกลับมายืนตรง ท่าที่ 7 ท่าผีเสื้อกางปีก ช่วยยืดกล้ามเนื้อขาบริเวณด้านในกับสะโพก เริ่มจากนั่งตัวตรง เท้าประกบกันบริเวณข้างหน้า จากนั้นจับเท้าทั้งสองข้าง ยกเข่าขึ้นลง 5 ครั้ง และท่าสุดท้าย ท่าที่ 8 ท่าเพนกวินเล่นหิมะ ช่วยบริหารแขนและขาให้มีความแข็งแรง และช่วยให้เด็กได้ผ่อนคลาย ขั้นตอนที่ 1 นอนราบไปกับพื้น เหยียดขาและแขนออกทั้งสองข้าง เด็กๆขยับแขนและขาขึ้นลง ไปมาตามอิสระ 5 ครั้ง จากนั้นให้เด็กๆกลับมานั่งในท่านั่งเช่นเดิม
หลังจากที่เด็กนะคะ ได้ดูท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยไปแล้ว แต่เอ๊ะเมื่อกี้มีกี่ท่าคะพี่แบม
มี 8 ท่าค่ะพี่บีม
เดี๋ยวพี่ๆทั้งสองคนจะทวนให้เด็กอีกหนึ่งรอบนะคะ ท่าที่ 1 ท่าแห่งความสุข ท่าที่ 2 ท่านกฮูก ท่าที่ 3 ท่าวัวมอมอ ท่าที่ 4 ท่าแมวน้ำ
ท่าที่ 5 ท่าช้างไกวงวง ท่าที่ 6 ท่าเครื่องบิน ท่าที่ 7 ท่าผีเสื้อกางปีก และท่าที่ 8 ท่าเพนกวินเล่นหิมะ
ค่ะสำหรับท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ที่พี่นำเสนอเด็กๆไป ก็มีทั้งหมด 8 ท่าด้วยกัน เด็กๆที่ได้ดูแล้ว ก็อย่าลืมนำไปฝึกปฏิบัติด้วยตนเองที่บ้านด้วยนะคะ ส่วนวันนี้พี่ๆทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย